ไอ ดี นี้ สิบห้า ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจออันเบิร์ตเฟเลนะครับน้องๆเลี้ยวก็จะมีนี่ครับโรเบโตคาร์ลอสสวยๆลีโอเนลเมสซี่นะครับบิดเคอร์เลอร์เราก็มีนะครับน้องๆเลี้ยวก็จะมีนี่ครับกูลิสตึงๆนะครับน้องๆกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ครับอันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะก็จัดว่าสวยเอาเรื่องมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตัวสำรองนะครับก็จะมีลีโอเนลเมสซี่อีกต่างหากนะครับ นี่ครับกับตัวสำรองเนี่ยประมาณนี้เลยละกัน นี่ก็คือ future ของเขานั่นเองนะครับ สวยๆตึงๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ future สายเขียวนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิร์ดของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับลีโอเนลเมสซี่นะครับ กูลิตนะครับโรเบโตคาร์ลอส อันเบิร์ตเฟเรนะครับ นี่ครับกับนักเตะเนี่ยสวยๆ นี่ครับ โอ้โห เฮลี่เคนะครับ เมนดี้ สวยๆ ตึงๆ นี่ครับ คอสตากูต้านะครับน้องๆกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบห้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบห้า ใบแดงนะครับน้องๆกับนักเตะนะครับเฮามีถึง สองร้อยยี่สิบเก้า ตัวเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับการนักเตะของเฮาเนี่ยประมาณนี้เลยละกัน ผู้ใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้อ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอซาบี้แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์สวยๆ เนมาเราก็มีนะครับน้องๆ โรดิโก้นะครับตึงๆ แล้วกองหน้าเฮานะครับก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับแล้วก็ลุยส์ซัวเรสนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับจากที่เล่นมาอีเติบหนึ่งนะครับก็จัดว่าโหดเอาเรื่องมากเลยนะครับน้องๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเฮานั่นเองนะกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ ก็ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดง นี่ก็คือตัวสำรองของเขานั่นเองนะครับน้องๆกับตัวสำรองเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะ แล้วใครอยากไปล่าเฮลี่เคนต่อนะครับกลับไปจัดได้นะครับ เพราะว่าใกล้จะได้แล้วนะครับ เหลือแค่ สี่สิบเจ็ด ตัว โอเค อันนี้ก็คือ future ของเขานั่นเองนะครับน้องๆ นี่ครับกับประมาณนี้เลยละกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ แล้วก็ฮาแลนด์สวยๆโรดิโก้นะครับ เอ็มปัปเป้นะ ชูอาเมนดี้นะครับ วีนี่นะครับ โอ้โห สวยเกิน ฟิลโฟเดนนะครับน้องๆกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ กับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดงนะครับ ฟังไม่ผิด ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดง โอเค นักเตะกับประมาณนี้แล้วละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกลับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้ ยี่สิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอกาซิมิโร่แล้วก็ไลกาดสวยๆเลี้ยวก็จะมีนี่ครับกูลิสตึงๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับลูเมนดิเก้ตีซอนบิดเคอร์เลอร์เราก็มีนะครับน้องๆซาร่าบิดเคอร์เลอร์เราก็มีนะครับน้องๆ แดนนิดลอมนะครับสวยๆตึงๆกองหน้าของเขานะครับก็จะเป็นลาวตาโลมาตินเนสนะครับน้องๆ นี่ครับอันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ สวยๆตึงๆ โอ้โห สวยมากเลยนะครับน้องๆ การนี่นะครับ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตัวสำรองสวยๆนะลีโอเนลเมสซี่นะครับ อองตวนกรีซมันนะครับ อูลีเฮอร์เนส สวยๆตึงๆ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ไอ ดี เฮานั่นเองนะครับกะเบิ่งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติฝรั่งเศสนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็มีนะครับ อินเตอร์มิลานสวยๆตึงๆนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะครับแค่นักเตะทั้งเบิดเนี่ยมีถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ตัวเลยนะ จี พี มีถึง หก ล้านเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นักเตะนะ สวยๆ ตึงๆ นะครับน้องๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาแน่ นี่ครับโลดี้นะครับ นี่ครับกานาโซนะครับ โอ้โห ตึงๆ โคพาเมอร์นะครับกาฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ ยี่สิบเก้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ ยี่สิบเก้า ใบแดงนะครับน้องๆ โอเคนะครับ นักเตะเนี่ยจัดว่าเยอะเอาเรื่องคือกันนะครับ โอ้โห เยอะเกิน สี่ร้อย บวกเลยนะครับน้องๆ โอเคนะครับกาคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายนะครับน้องๆกับผู้ใดถูกใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับ แล้วกลับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค คลิปนี้กับซ้ำนี่ละกันเด้อ ไอ ดี นี้ สามสิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามาก็จะเจอโรดี้ จูดเบอร์ลิงแฮมสวยๆ แล้วก็จะมีอีริคคันโตน่านะครับน้องๆ เนมานะครับเราก็มี แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์ แล้วก็จะมีนี่ครับหลุยส์ซอเรสตึงๆนะครับน้องๆ นี่ครับโอ้โหกองหน้าของเรานะครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับสวยๆตึงๆ แล้วก็จะมีนี่ครับจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับโรเบโตคาร์ลอสไลกาดนะครับเนต้าอันเบิร์ตเฟเลนะครับดีด้าเราก็มีนะครับน้องๆ นี่ครับอันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะ นี่ก็คือตัวสำรองนะครับวีนี่นะครับฟานบัตเทนตีซอนนะครับกีดมันโอเว่นโอ้โห สวยมากเลยแฟมมันโดตอเลนนะครับโอ้โหวีเอล่าเวลอนนะครับสวยๆ นี่ก็เบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือ future ของเขานั่นเองนะครับน้องๆ future เนี่ยก็ประมาณนี้เลยละกัน นี่ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับน้องๆ จี พี นะครับเรามีถึง สิบแปด ล้านเลยนะครับน้องๆ นี่ครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับวีนี่นะครับจูดนะครับโรดี้นี่ครับกับเบิงเอาเด้อว่าถูกใจกันหรือเปล่านะโรเบโตคาร์ลอสนะครับโอ้โหคันโตน่าสวยๆ นี่ครับอันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับน้องๆ นี่ครับเวลอนวิเอล่านะครับ กับผู้ใดถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้อ นี่ครับตีซอนเราก็มีนะครับเบลเบเด้นะโอเดการนะครับโอ้โห แฟมมาโดตอเลสสวยๆนะน้องๆ กับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สามสิบเก้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สามสิบเก้า ใบแดงนะครับน้องๆ การนักเตะทั้งเบิร์ดนะครับก็จะมีแค่ร้อยเจ็ดตัวเท่านั้นโอเคคลิปนี้กับบ่มีอย่างมากกับซ้ำนี่ละกันเด้อ ไอ ดี นี้ สามสิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามาก็จะเจอ สาม ทหารเสือฮอลแลนด์แล้วก็จะมี เอ็ม เอส เอ็น นะครับสวยๆกราบสวัสดีนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่ง ไอ ดี สวยๆนะ เอ็ม เอส เอ็น นะครับบาซ่าสวยๆตึงๆนะครับน้องๆเขามาก็จะเจอนี่ครับโยฮันครับสวยๆนะครับโรดี้นะครับกูลิสสวยๆนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับไลกาดสวยๆนะครับอันเบิร์ตเฟเลแล้วก็มีนะครับน้องๆนี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะนี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะครับนี่ก็คือตัวสำรองของเขานั่นเองนะครับน้องๆนี่ครับเนย์มาร์เมสซี่นะครับจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับตอตตี้นะครับวีนี่นะครับโอ้โหสวยๆฟานมาเทนโอ้โหสวยมากเลยนะครับตอนเลนะครับสตอยคอปนะกับผู้ใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้อโอเคนะครับอันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับน้องๆสามเสือนะครับฮอลแลนด์สวยๆ เอ็ม เอส เอ็น นะครับตอตตี้นะครับแล้วก็จะมีวีนี่นะแล้วก็จะมีจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับโรดี้สวยๆโยฮันครับเราก็มีนะครับนี่ครับโอ้โหสวยมากเลย ไอ ดี นี้นะครับคือ ไอ ดี ไก่นะครับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี่คือ ไอ ดี ไก่นะครับน้องๆเพราะว่านักเตะเนี่ยบ่ได้เยอะนะครับน้องๆก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆนี่ครับนักเตะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า สิบเอ็ด ตัวแรกของเราเนี่ยโคตรตึง นี่ครับโอ้โหสวยมาก ก็นั่นแหละนะครับผู้ใดรับได้ก็มาปิดนะครับน้องๆโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเด้อ ไอ ดี นี้ สามสิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามาก็จะเจอเนต้าแล้วก็จะมีโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็จะมีนี่ครับเคียซ่าบิดเคอร์เลอร์คริสเตียโนโรนัลโดเราก็มีนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเนมาสวยๆลีโอเนลเมสซี่ตึงๆแล้วก็จะมีนี่ครับหลุยส์ซอเรสนะครับน้องๆนี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ เอ็ม เอส เอ็น นะครับสวยๆ แล้วก็จะมีเนต้านะครับโรเบโตคาร์ลอสโอเคนะครับกับผู้ใดถูกใจนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้ออันนี้ก็คือตัวสำรองนะครับก็จะมีเนมานะครับแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่อีกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ไอ ดี เฮานั่นเองนะ นี่ครับสวยๆตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับสายเขียวนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติโปรตุเกสนะครับสวยๆฟีเจอร์สวยๆนะครับน้องๆโอเค อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะการนักเตะทั้งเบิดเนี่ยก็จะมีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตัวนะครับน้องๆนี่ครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับน้องๆสวยๆตึงๆนี่ครับ จี พี เนี่ยเฮามีถึงสิบล้านเลยนะครับน้องๆนี่ครับกับฟิวเจอร์เนี่ยจัดว่าสวยเอาเรื่องมากเลยนะครับ นี่ครับเฟร์นันโดตอเรสนะครับสวยๆนะอีเกคาซิยัสนะครับลูดิเกอร์นะครับเจ้าโอฟิลิกนะครับนี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับฮาคิมมี่นะครับโอ้โหสวยเกินการนั่นแหละนะครับสามสิบเก้าใบแดงนะครับฟังไม่ผิดนะ ไอ ดี นี่สามสิบเก้าใบแดงโอเคคลิปนี้กับว่ามีอย่างมากกับซ้ำนี่ละกันเด้อ ไอ ดี นี้สี่สิบห้าใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามาก็จะเจอซาร่าบิดเคอร์เลอร์แล้วก็จะมีนี่ครับสตอยคอปตึงๆเนมาเราก็มีนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์นะครับน้องๆแล้วกองหน้าของเขานะครับก็จะเป็นนี่เลยลุยซัวเรสนะครับแล้วก็ซามูเอลเอโต้สวยๆนะครับน้องๆนี่ครับโอ้โหกองหน้าโคตรสวยกับผู้ใดกดเจอในแหล่งนะแนะนำนะครับไม่ต้องเล่นนะครับกดยอมแพ้ได้เลยแล้วก็จะมีนี่ครับคอตากูต้านะครับเจเนตเวนนะครับแล้วก็เนต้านะแล้วก็จะมีโอลิเวอร์คาร์นะครับสวยๆแล้วก็จะมีนี่ครับตัวสำรองนะครับอองตวนกีดมันลีโอเนลเมสซี่นะครับแดนิสลอมนะครับอูลีเฮอร์เนสร้อยมาคายเราก็มีนะครับน้องๆนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ไอ ดี เฮานั่นเองนะนี่ครับโอ้โหสวยมากโอเคแล้วก็จะมีนี่ครับฟูบาซ่าสวยๆนะครับน้องๆกับผู้ใดเป็นแฟนบาซ่านะครับห้ามพลาดเลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆโอเคนะครับอันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะเข้ามานะครับก็จะเจอ จี พี นะครับเฮามีถึงยี่สิบห้าล้านนี่ครับโอ้โหหลุยส์ซัวเรสนะครับซามูเอลเอโต้นะครับเชฟเชงโก้นะครับเจเนตเวดนี่ครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับคอตากูต้าร้อยมาคายนะครับโอ้โหสวยๆกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะนี่ครับการนักเตะของเขาเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะ จี พี เนี่ยเยอะมากเลยนะครับน้องๆกับผู้ใดนะครับมักเล่นนะครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับก็เอาไปจัดได้กับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี่นะครับสี่สิบห้าใบแดงอ่าโอเคนะครับกับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ